ซับโบฮัลโหล my friend วันนี้ก็มาอยู่กับผม LIL NOT คนดีคนเดิมนะครับก็ตอนนี้จะบอกว่าให้ทุกคนนั้นเอาเงียบๆไว้ก่อนนะครับอย่าส่งเสียงดังเพราะว่าตอนนี้ผมได้มาติดอยู่ในคฤหาสน์แห่งหนึ่งซึ่งผมต้องหากุญแจทั้ง5ดอกเพื่อหนีออกไปจากที่นี่นะครับผมก็ยังไม่รู้นะครับว่าผมต้องหนีจากอะไรนี่ครับประตูที่ผมต้องหนีออกไปซึ่งมันต้องใช้กุญแจทั้ง5ดอกนะครับในการไขออกมาผมออกไปหากุญแจก่อนนะไปหาของโอ้ยของอยู่นู่นเฮ้ยอาหารกินช็อกโกแลตเฮ้ยเจอแล้วแกโอ้อีกอันเรียบร้อย2อันละเฮ้ยอีกอันนึงสีเขียวโอ้เจอแล้ว3อันก็เลยอีก2กุญแจนะครับในการที่จะหลบหนีจากที่นี่อุ้ยกุญแจอุ้ยขวดน้ำอีกแล้ว เฮ้ย เสียงใครโอ้มีคนอยู่ที่นี่กับผมด้วยเหรอโอเคเดี๋ยวผมขอไปดูหน้าเขาก่อนนะครับอย่างน้อยผมก็อุ่นใจผมไม่ได้ติดอยู่ที่คนเดียวนะครับโอ้โหโอเคแล้วเรามี3กุญแจเผื่อเขาเจออีก2กุญแจนะครับเราจะได้แบบพากันออกไปนะครับผมฮัลโหลติดต่อผมหน่อยส่งเสียงหน่อยครับผมจะได้รู้ว่าคุณอยู่กับผมโอ้นี่คงเป็นแบบเจ้าของปราสาทที่นี่นะครับเออสวยมากเฮ้ย โอ้นั่นไงผู้รอดชีวิตเอ้ยเอ้ยเอ้ย ทำไมเขาถือเอ้ยทำไมเขาถือมีดมาผมมีน้ำนี่ ไปไปไปปิดประตูโอ้ตอนแรกผมคิดว่าผู้รอดชีวิต โอ้ยตามมาแล้วโอ้ยบอกว่าเวลามันหมดเวลาแล้วเหรอเฮ้ยเดี๋ยวนะผมหลงทางโอ้ยน้ำเหมือนว่าน้ำที่ผมเจอนี่มันจะเอาไว้ปาใส่หน้าเขาได้นะเพื่อเป็นการซันแต่ว่าตอนนี้ผมอยู่โซนไหนของปราสาทวะเขาคงตามผมไม่ทันมั้งเมื่อกี้ผมซับปีนแตกเลยอะตอนแรกผมก็นึกว่าผู้รอดชีวิตที่ไหนได้นี่มันเจ้าของคฤหาสน์นี่หว่าแล้วเขาจะฆ่าผมด้วยอะเฮ้ยตรงนี้มี3น้ำ เฮ้ย2น้ำ เสียงมาแล้วโอ้ยเอ้ยปล่อยผมไปเถอะครับพี่ต้องการทำอะไรผมอยู่ไหนวะเฮ้ย เอ้ยอยู่นี่เปล่าเฮ้ยเสียงเท้าเฮ้ยอยู่นู่น อยู่นู่น โอเค ไหนขอดูหน่อยแม่สาวสวยนี่จ้าไหนวะผมอยากรู้ว่าอีก2กุญแจมันอยู่กับเขาหรือเปล่านะเอาไปไหนแล้ววะเฮ้ยอ้าวเฮ้ยอ้ายเฮ้ยอุ้ยอุ้ยจุกจุกจุกมาเตอร์อุ้ยหลบได้มาดิเฮ้ยจุกมาเตอร์มาดิหลบได้มาดิหลบได้ <laughs> เฮ้ยจุกจุกจุกมาเตอร์อีโดนน้ำไหม <laughs> อุ้ยอุ้ยเขาโกรธเขาโกรธ เขาโกรธเขาโกรธโอ้ยโดนโดนโดน1ที1ที2ที3ที4ที5ที6ที7ที8ทีเฮ้ยโอ้โหโอ้โหมีปลามีปิดประตูเลยขังเดี๋ยวนะผมหาน้ำก่อนซันมาซันมาสตันมานี่มาดิโอ้ยก็มาดิครับก็ไม่ดิครับ จุกปิดประตูโอ้ยเสียงเดินต่อแต่อุ้ย โอ้กุญแจไม่ได้อยู่กับเขาเอ้ยเอ้ยแต่ว่าตามมาแล้วอุ้ยออกได้โอ้โหจุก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 โอ้ยโอ้โหเจ็บเจ็บเจ็บไอ้ช็อกโกแลตกิน ปิดประตูโอ้โหทางตันอ้อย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 จะตายช่วยด้วยเฮ้ยโอ้โหห้องตันห้องตันห้องตันไม่เอาผมโดนแทงรอบนี้ผมตุยแน่โอ้ stop ปู stop ปูนี่นะโอ้โห หยุดเวลาได้นะครับเกมนี้โอ้โหโอเค stop ปู stop ปู the world หยุดก่อนโอเคเดินออกมาเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเข้าห้องนี้ไปตรงกลางโอเคโอเคโอเคตอนนี้เรามี4กุญแจแล้วนะครับเราใกล้ได้จะออกแล้วนะครับตอนนี้ของคฤหาสน์เขาโหดจังเลยอ่ะผมไม่ได้มาขโมยของนะ บอกไว้ก่อนอยู่ๆผมก็มาติดอยู่ในเนี้ยผมตื่นมาผมว่าติดอยู่ในปราสาทของคุณเลยอ่ะคฤหาสน์ของคุณเลยอ่ะ ผมไม่ได้มีเจตนาไม่ดีนะครับอย่าทำร้ายผมเลยเอาล่ะอีกกุญแจดึงนะครับผมถึงจะออกไปได้ โอ้เจอแล้วโอ้โห5กุญแจครบแล้วอุ้ยแต่เสียงก็มาเดี๋ยวผมจะไปเปิดกุญแจออกแล้วครบ5ดอกนะครับตอนนี้ผมจะไปแล้ว เฮ้ย เห็นผมเหรอไหนวะอุ้ยไม่รู้ละไปก่อนเพลงขึ้นดูด้วยไหนวะ อุ้ย ไปโอ้โหปาไปก่อนเลยอยู่ๆก็โอ้โหวาร์ปขึ้นมาชิบหายแล้ว
Playtime's over.
เฮ้ย ทำโอเวอร์อะไรวะเอ้าเดี๋ยวทางตันเอ้ยอย่าอย่าอย่าต่อยอย่าทำผมอย่าทำก่อยอย่าทำก่อยเฮ้ยห้องมาอยู่ทางไหนทางนี้เปล่าทางออกทางออกทางไหนเอ้ยทางนี้ไหมไม่รู้เอ้ย
Gotcha.
ช่วยเอา ทางออกอยู่ทางไหน โอ้ my god โอ้ยทางตันเฮ้ยเรารอดแล้วปะวะ หรือเปล่าโอ้ย อ้าว ว้าว what's the matter ยังเฮ้ยตู้เฮ้ยทางออกโอ้ทางออก เย้ ลาก่อน ลาก่อน bye bye อยู่ไหนมามามาเดี๋ยวออกโชว์อยู่ไหนอยู่ไหนออกโชว์ผีหน่อยอุ้ย ค่อยๆครับตะล่อมหลังอุ้ยเฮ้ยสไปโอ้โหมันแอบทำเป็นไม่ให้เรารู้ว่าเราอันนี้มองไม่เห็นเรานี่เลยออกโชว์ I see you โอเคแล้วนี่ก็คือจะเป็นไงครับถ้าผมไม่สามารถหนีออกไปจากคฤหาสน์แห่งนี้ได้ผมจะถูกอะไรนั้นเรามาดูกันโอ้ยทุกคนเห็นไหม ชาวบ้านสาวสวยแต่สุดสะบึ้ม เย้ ทำกับเราไว้เยอะทำกับเราไว้เยอะโอ้โห เปิ้ล แบบใกล้ชิดโอ้ยโอ้ยแอบก่อนตรงนี้ โอ้ยโอ้ยเขารู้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 เดี๋ยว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 โอ้ sorry I'm sorry I'm sorry I'm sorry จักรจี้หัวใจเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 เอ้าทางตันอ้าวอ้าวชีพหายโอ้ยโอ้ยติดโอ้ยโอ้ยเออเออเออเฮ้ยปิดประตูโอ้จะตายโอ้แย่แล้วผมมัวแต่ติดเล่นเกินอุ้ยกุญแจสีเขียวอ้า เออโอ้ยโดนผลักโอ้
2 hours later.
เย้ยจ้า โอ้ยผมติดใจว่ะทุกคนผมไม่ออกแล้วปราสาทแห่งนี้คุณนายเจ้าของคฤหาสน์อยู่ไหนเอ่ยผมพร้อมแล้วมาเชือดผมได้เลย <laughs> มาเชือดผมเลยจังหวะนี้ผมไม่หนีแล้วทำแบบนี้ตั้งแต่แรกก็ไม่บอกผม ทำมาเลยทำมาเลยเอ้ยเดี๋ยวขอเลือกสถานที่ที่มันไอ้นี่แล้วกันนะมา ทำเลย เอาเลย <laughs> เวลาที่รอคอย เย้ โอเคเป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้อาจจะเร็วนิดนึงนะเพราะว่าผมไม่รู้จะเอาเกมอะไรมาเล่นดีนะก็เลยไปเจอเกมนี้มาซึ่งก็เอามาทำคอนเทนต์ปั่นๆฮาๆแล้วกันนะครับผมอย่าไปซีเรียสมากนะครับผมไม่ใช่คนทะลึ่งตึงตังอะไรขนาดนั้นแต่ว่าถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะคงไม่มีหรอกมั้ง สรรหามาแบบนำเสนอโอเคก็ไม่มีอะไรมากเกมนี้มันก็แค่แบบตามหาทางออกนะครับเล่นให้เร็วที่สุดอะไรประมาณนี้เพื่อเอาเงินมาซื้อพวกอะไรทำนองเนี้ยนะฮะเพื่อมาเล่นก็นั่นแหละโอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่เมื่อกี้อะไรไม่รู้นะโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมโอเคตอนนี้ผมเริ่มลังเลแล้วว่าทิศทางของช่องผมมันจะไปไหนทางไหน <laughs> ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย